สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เรานะคะก็จะพาทุกคนมา กินพามาดูพิซซ่ากันนะ ก็คือวันนี้เราไปซื้อพิซซ่าจากโลตัสมาแต่ไม่ใช่พิซซ่าในโลตัสนะเป็นพิซซ่านอกโลตัสซึ่งเราก็ยังไม่เคยซื้อเหมือนกันนะ คือเราเคยซื้อพิซซ่าอยู่แต่ว่าเราเรายังไม่เคยซื้อร้านนี้นะคือร้านอะไรนี่แหละทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้หน้าไหนเพราะว่าอันย่าเราซื้อให้มาเรามาดูกันเลยนะคะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อย แล้วนะ โอ๊ยทำไงเนี่ย อุตส่าห์แกะให้หน่อยออกไม่ได้ เปื้อนเลย ดูสิทุกคน พิซซ่านะ จะเป็นแบบนี้ให้ปูจ๋าไปหั่นก่อนปูจ๋าไปหั่น
ก็หั่นแล้วไม่เหรอ
ไม่ใช่ เขายังไม่ได้หั่นเลย
อืม
ได้หั่นให้หนูกิน
มานี่เลย
ตามมา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่นะ
บ้านไร่
ที่ไร่ ไร่ โอ้ย ดูสิชีสเยอะมากคุณย่าเอาหน้าไหนมาเนี่ยทำไมชีสเยอะจัง
อืม เป็นเก่า
เอ้ามันแกสกปรกปะน่ะ
ไม่ไม่ นี่เราเขาตัดให้แล้วนี่
ก็ตัดให้แล้วแต่ว่าให้ปูจ๋า
อืม
นี่แต่แยกนั่นแหละ เสร็จยัง ตัดออกเป็นชิ้นๆเลยสิอันนี้เป็นแหวกๆเลยไม่เป็นไรหรอกแหวกๆก็ได้ โอเค ใส่จานเอาวันหนึ่งพอ จานจานอยู่นะ นี่ก็พิซซ่า พิซซ่าดิ พิซซ่าพิซซ่ามันกับส้มเลยดูสิ
นะ
เอาหนึ่งพอเอาไหน อันนี้มันติดกัน เอาส้อมมาด้วย
จ้ะ
ไม่เห็นพิซซ่าแล้วเห็นแต่มือเหี่ยว
มือสีเหี่ยวบอกเห็นแต่มือ มือเหี่ยวจะพูด ก็มันเรื่องจริง
เจอส้อมเนี่ยเอาส้อมมา
เดี๋ยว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 
เร็วๆรีบเอาส้อมมาจะได้มาจิ้มกินสักที เห็นหน้าตาแล้วน่าอร่อยแน่ๆเร็วๆเอาส้อมมาหนูจะจิ้มกิน
เดี๋ยวมันเหนียวมือกูเดี๋ยวมือเขา
เราจะไม่กินธรรมดา เราจะมากินซ้อน ซ้อน ซ้อน ซ้อนนะรู้จักคำว่าซ้อนไหม
ส้ม
ไม่ใช่ เลยกินสองชั้น สองชั้นจ้ะ กินตรงนี้เลยได้ไหมโอ๊ย
เนี่ย
ยัง อร่อยนะ พาทุกคนไปกินนะลอง อืม
อืม อุ้ย
กินธรรมดาอันนี้ ลองกินกันชาติจะเป็นไง อร่อย ก็อร่อย ได้ยินเสียงพัดลมไหม ไม่รู้นะ
เอาซอสหรือเปล่า ด้วยซอส
หนูไม่ได้ชื่อตุ้ยหนูชื่อธัญญา
ธัญญา
อะไร
เอาไหมซอส
ซอสเหรอ ก็ได้แต่ว่าแกะให้หน่อย แกะไม่ได้หนูถือกล้อง
เดี๋ยวปูตัดให้อีกโอเคไหม
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน
พอแล้วก็ปิดไม่ได้แล้ว คลิปมันยาวไป
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินพิซซ่าต่อนะ ถือกล้องมันเหนื่อย มันหนักนะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมดูช่องไอเลิฟสตาร์ของเราด้วยเยอะๆด้วยนะคะ นี่นะ